สวัสดีจ้าวันนี้เฮากะสิมารอหาปลาบืนกันเด้อจ้าพี่น้อง ปลาบืนปลาบืน โอ้นี่เด้ตัวนึงนี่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  ตัวนึงนี่ คู่เด้คู่อีใดคู่คู่ คู่คู่อยู่ใส่คู่คู่ โอ้ยพุ่นนะ น้องเติ้ลได้อีกหนึ่งตัวน้องเติ้ลได้อีกหนึ่งตัวนู่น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 
สอง
ฮะ
นู่นอีกด้วย
สองนู่นอีกหนึ่งตัวว่ะ อันนี้ดิโอ้ย ฝนตกจ้าฝนตกปลาบืนจ้าปลาบืน ปลาบืนปลาบืนสองแล้วจ้า อันนี้ตัวที่สามจ้าตัวที่สามพี่เติ้ลเอาเร็วเร็ว
ตัวที่สี่
เร็ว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  ตัวที่สามจ้ะพี่น้องฝนตกฝนตก ปลาบืน โอ้อยู่พุ่นนะพุ่นอีกตัวนึงพุ่นอีกตัวนึง โอ้สี่ตัวแล้วจ้าสี่ตัวแล้วสี่ตัวแล้วสี่ตัวแล้ว พี่เติ้ลจับเอาเร็วๆ โอ้ย
ก็ดูอีกชม
มีอีกไหมเนี่ย
เบาๆ ได้ยินเสียงคนไม่มา
โอ้ยปลาได้ยินเสียงคนแล้วมันจะไม่มาเอาสัน ได้สี่ตัวแล้วจ้ะพี่น้องสี่ตัวแล้วจ้า สี่ตัวแล้วค่ะ อันนี้มันเป็นหนองน้ำค่ะมันน่าจะขึ้นมาจากหนองน้ำนี่แหละค่ะ มันขึ้นมาจากหนองน้ำนี่แหละค่ะ จะเดินตามอันนี้มันเป็นลานรถนะคะ ลานรถค่ะ ลานรถจ้าพี่น้องลานรถจ้า เราจะตามหาปลาไปเรื่อยๆนะคะ หาปลาค่ะหาปลาอันนี้มันเป็นทุ่งนาค่ะ นี่เป็นทุ่งนามักซิมาจากทุ่งนาเลยจ้ะ อันนี้สองลุงหลาน รอหาอยู่พุ่น <laughs> มันมีเหรอตามป่า ฮะ
แต่ตรงนั้นเต้นรู้ว่ามีปลา
หาปลาบืนจ้ะพี่น้องหาปลาบืน
มันมีปลาช่อนตายอยู่ตรงนั้น
ตรงไหนนะ
หาตรงในกรง
มีอะไรนะ
ปลาช่อนตาย
อ๋อเขาใส่ไว้ในกรงนั่นเหรอ เอาใส่ของพวกโรงงานแน่เลย บืนจ้ะปลาบืนปลาบืน หาปลาบืนหาปลาบืน มีอยู่สี่ตัวแค่นั้นละมั้ง <laughs> ได้สี่ตัวแล้วนะคะ พี่เติ้ลเจออีกไหม
เจอแต่น้ำ แต่ต้นเอาเลย
เอาเสียงอึ่งก็ร้องนู่นเสียงอึ่งร้อง เสียงอึ่งร้องอีกแล้วเสียงอึ่งร้อง เอ้าตอนนั้นเราเรามาทำไมไม่เจออย่าลงมั่วนะพี่เติ้ล ปลาบืนจะปลาบืน นี่แหละจ้ะ
ตอนนี้ไม่เจออะไรเลย
ตรงข้างทางไม่ขึ้นไปเหรอ นี่มันมีน้องน้ำจ้ะพี่น้อง พี่เติ้ลลงมั่วนะพี่เติ้ล ไปไปหาฝั่งนู้นดู ไปหาทางฝั่งนู้นดูนู่นไป สิไปเบิ่งทางฝั่งพุ่นกันเดี๋ยวจ้ะพี่น้อง ทางพุ่นกันนะสิมี เก็บไปไว้ตัวหนึ่งเอาไว้หน้าบ้านจ้ะ มันออกไปเสยไหม ไปเร็วๆหาไปเร็วๆ โอ้ยอันนี้อีกตัวหนึ่งจ้ะพี่น้องตัวหนึ่งจ้ะ อันนี้อยู่หนึ่งตัวจ้า ใส่ดีๆใส่ดีๆโอ้ยตีนไหม
คือมันใส่
เจออีกหนึ่งตัวนะคะพี่น้องเจออีกหนึ่งตัวจ้ะ เดี๋ยวเดินไปอยู่เจ๊ จะเดินไปเรื่อยๆนะคะเดินหาไปเรื่อยๆค่ะ ซันดี้ไปหาปลาแล้วลูกซันดี้หาปลาเร็ว ซันดี้ไปหาปลาเร็ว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 
อันนี้ ย้ำมือหน่อย
ไปเร็วๆ
สวัสดี
ไปพานไปหาปลาทางนู้นน่ะ เราจะไปทางน้ำทางนู้นกันนะคะมันมีน้ำทางนู้นค่ะ เราจะเดินตามหาอย่างนี้นะคะ อันนั้นน้ำไหลมาตรงนั้นเหรอ อ๋อสายมันขึ้นมาจากตรงนั้นแน่เลยถ้างั้นน่ะ
แต่เขาอุดก่อนนะนะ
ฮะ
เขาอุดก่อนเดี๋ยวตามไป
อ๋อเขาอุดก่อน อุดทำไมทำไมไม่ปล่อยให้มันไปอ่ะ
ไม่จะเอาไปกิน ไม่ได้กินมาหลายวันแล้ว
ปลานะคะ อันนี้จะเป็นข้างลานรถค่ะ ก็จะ เล่นรถแข่งรถอยู่ตรงนี้นะคะโอ้ยแซนดี้เปื้อนหมดแล้ว
เข้ายางแล้วนี่
เออ ใช่ โอ้ย อยู่นู่นหนึ่งตัวค่ะ อยู่ทางนู้นหนึ่งตัวนะคะ มันก็ได้อีกหนึ่งตัวแล้วค่ะ
ใครจะมาขุดได้
อันนี้อีกหนึ่งตัวค่ะ
ตาไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ตัวใหญ่ด้วย แม่ไข่น้ำจันแม่ไข่น้ำอันนี้นะแม่ไข่น้ำจ้ะ แม่ไข่น้ำ
ตามาขามขี้ตัวนี้
พ่อลุงขอมือนึงสิ
เอ
ไหน
้ย
ขอขอถุงมือนึง้
โอ
เอา
ได้ลายแล้วได้ค่ะนี่ อ่ะ ป้าได้หนึ่งตัว
เฮ้
อยากได้ข้างนั้นอ่ะ
ย
ยังคูบ้างดิ
ทัน
นั่นถนัดข้างนี้
ยังคูดูดิ
เวลา นั่นมันทำไมถนัดข้างซ้าย
นี่จ้ะได้หลายตัวแล้ว
ปะ
สิบเป็นสิบแล้วมั้งจ้ะ
อาปะ พ่อลุงขอด้านนี้ได้ไหม
เวลาทำอย่างอื่นทำไมข้างซ้ายกินข้าวข้างซ้ายแล้วจะมาแย่งข้างขวากันทำไมเนี่ย
เดินหาไป ค่ำแล้วพี่น้อง ตอนฝนตกใหม่ๆก็ลืมออกมาหา ตอนนี้มาหาจะสิมืดแหละ ได้ประมาณเกือบสิบตัว ยังได้อีกตัวหนึ่งอยู่จ้ะพี่น้องเบิ่งมันมากลางลานนี่ โอ้ยสงสัยมันมาจากนี่แน่เลย มาจากล้อรถนี่แน่เลยเนี่ยมันมาจากล้อรถนี่แน่เลย หมาก็จะเอาโอ้ยนู่นนู่นตัวหนึ่งอ้าข้างหน้านู่นตัวหนึ่งนู่นนู่นนู่น
ป้าป้ามาจับก่อนมาจับก่อน
ไหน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  ไหนดูดิ ไหนดูดิ นี่ค่ะอันนี้หนึ่งตัวนะคะ
ไปเอามา
หนึ่งตัวจ้ะ หนึ่งตัวโอ้ยไม่ได้เอาของจับมา อันนี้ตัวหนึ่งค่ะ
เฮ้ยไปเอาก่อนไปเอาก่อน
อันนี้ตัวหนึ่ง โอ้ยมืดแล้วพี่น้องเอ้ยมืดแล้ว
ปังไอ้
มืดแล้วโอ้ยมืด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 
รีบไปเอามา เอาลง
พ่อลุงมาเร็ว
สองตัว มาเร็ว
เอาเองก็จับเอาเลยเร็วๆ หมาก็สิเอาปลาพี่น้องเอ้ยหมาหมาหมา เอาพี่ตั้งก็เอามือจับเอาก่อนดิ คุมไว้เออมือคุมไว้ คูอยู่กับพ่อลุง พ่อลุงกำลังมา นี่เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะกลับมาหาเอาโคมไฟก่อนค่ะพี่น้อง กลับมามาหาเอาโคมไฟก่อน เอาโคมไฟไปส่องปลาจ้ะ ได้หลายอยู่จ้ะได้ได้เป็นสิบอยู่จ้ะ ได้เป็นสิบอยู่นะคะ ได้เป็นสิบอยู่จ้า ได้เป็นสิบอยู่นะคะ
มาให้หน่อย
อันนี้ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งใหม่ถ้าไปส่องเมื่อคืนจ้า